ลงนามสัญญาเสร็จแล้ว ทุกอย่างก็รอเพียงองค์หญิงสั่งการมา เดินทางปลอดภัยนะขอรับองค์หญิง อืม สังเกตไหมว่า จู่ๆร้านเหล่านี้ก็ให้ความร่วมมือขึ้นมากันอย่างถ้วนหน้า พวกเจ้าว่ามันน่าจะแปลกอะไรไหมล่ะ ข้ารู้แล้ว พวกเขาตกตะลึงในความหล่อเหลาดั่งเทพบุตรของข้ายังไงล่ะ <laughs> โอ้เอ้ย จะว่าอย่างไรก็อย่างนั้นแหละ เอาที่เจ้าสบายใจเลยนะ อืม อย่างไรก็ตาม เอาเป็นว่าพวกเราเกิดมีมโนธรรมขึ้นมาในใจกันแล้วกันนะ <laughs> ยังเหลืออีกสองสามร้าน เสร็จธุระแล้ว พรุ่งนี้ก็จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่แล้วล่ะ พอถึงเวลานั้น ข้าจะตบรางวัลเป็นอาหารมื้อใหญ่ให้กับพวกเจ้าเลย เย่เย่เย่ เยี่ยมไปเลยเพคะ <laughs> พระตำหนักจิ่งหยาง วันนี้แล้วสินะ เด็กๆ เปลี่ยนชุด หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เฮ้อ รู้สึกว่าใส่ชุดไหนก็ไม่เข้ากันเลย องค์รัชทายาทเรียกหม่อมฉันมามีอะไรให้รับใช้เพคะ แม่นมจาง แม่นม ท่านช่วยบอกข้าที ข้าจะใส่เสื้อผ้าชุดไหนดีน่ะ ฮือ เออ องค์รัชทายาท ในที่สุดท่านก็เริ่มมีความเป็นวัยหนุ่มอย่างที่ควรจะเป็นแล้วล่ะ ดีจริงๆเลยนะเพคะ เจ้าชายชุดขาวแสนสุภาพอ่อนโยน และสง่างามดั่งมณีหยก หากเป็นองค์หญิงเล่อเทาแล้วก็ จะต้องชอบแน่นอนละเพคะ อีกเดี๋ยวก็จะได้พบนางแล้ว เล่อเทา ข้าจะรอเจ้านะ เล่อเทา ตั้งแต่ที่ข้าได้พบกับเจ้าเมื่อครั้งแรก ข้าก็ชอบเจ้าเข้าแล้วล่ะ ไม่ได้ไม่ได้ ช่างไม่แมนเอาซะเลย มันหนักแน่นยังไม่พอ อืมอืม เล่อเทา ข้าชอบเจ้า เป็นแฟนกับข้าเถอะ แม้แต่นิสัยยังเปลี่ยนไปเลย นี่ใช่ข้าที่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวก็ทำเล่อเถาตกใจกันหรอก โอ้ย จะทำยังไงกันดี แบบนี้หรือแบบนี้ดีนะ ไม่ได้ไม่ได้ งั้นเอาใหม่ลองแบบอื่นแล้วกัน คืนนี้เจ้างดงามมากๆเลยนะ ปากหวานซะจริง วันนี้ในวังสนุกสนานเพียงนี้ มีเทศกาลอะไรหรือเปล่าเนี่ย วันนี้อย่างนั้นเหรอ เหมือนจะเป็นเทศกาลชีซีน่ะ ชีซีงั้นหรือ พลาดแล้วล่ะสิ น่าจะใช้โอกาสในวันแห่งความรักนี้ในการจัดโปรโมชั่นเพื่อรับทรัพย์ก้อนโตสักหน่อย <laughs> เทศกาลชีซี ข้าจะชวนเล่อเถาไปเดทตอนนี้จะยังทันอยู่ไหมนะ ท่านคือองค์หญิงเล่อเถาหรือไม่เพคะ หลิวกงกง แม่นมจาง ทำ ทำไมพวกเจ้าถึง <laughs> คือว่าพวกเรารู้จักกันมานานแล้ว วันนี้ก็เป็นวันชีซี ก็เลยออกมาเดทกันสักหน่อยนะขอรับ <laughs> กงกงสุดยอดจริงๆ <laughs> ตบมือตบมือ ใช่สิ ดึกขนาดนี้แล้วทำไมองค์หญิงถึงยังอยู่ที่นี่อีกหรือเพคะ องค์รัชทายาทน่ะกำลังรอท่านอยู่ที่พระตำหนักจิงหยางนานแล้วนะเพคะ คิดย้อนไป เจ็ดวันข้างหน้า เอ๊ะ อะ หมดกัน เกือบลืมไปเลยว่ามีนัดกับองค์ชายวินเคอร์นี่นา เอ๊ะ ทำไมเล่อเถายังไม่มาอีกนะ หรือนางจะลืมไปแล้วว่ามีนัดกับข้า วินเคอร์ ข้าขอโทษที่มาช้านะ เล่อเถา เอ๊ะ ข้าชอบเจ้า เอ๊ะ นี่มัน เจ้า เจ้าว่ายังไงนะ ข้าชอบเจ้า ข้าอยาก อยากอยู่กับเจ้าตลอดไป เจ้ายังไม่ตอบข้าตอนนี้ก็ได้นะ ข้ารอได้ โถเอ้ย ขอโทษนะวินเคอร์ เจ้าเป็นสหายของข้ามาโดยตลอด และจะเป็นแบบนั้นต่อไปด้วย ฮึ ข้าเข้าใจแล้วล่ะ เข้าใจแล้ว เจ้าเป็นอะไรไหมล่ะ ข้าไม่เป็นไร อืม ทำไมเจ้าถึงมาช้านักนะ นี่ไม่เหมือนนิสัยของเจ้าเลยสักนิดนึง หรือมีเรื่องอะไรที่รั้งไว้หรือยังไง อย่างนั้นอย่างนี้ อ๋อ ที่แท้ก็เกิดเรื่องขึ้นนี่เอง เล่อเถา เจ้าจัดการธุระมาทั้งวันก็เหนื่อยแล้ว นี่ก็ดึกแล้วด้วย รีบกลับไปพักผ่อนเถอะนะ เอ๊ะ เจ้าเองก็รีบไปพักผ่อนนะ กลับดีๆล่ะ เฮ้อ ที่แท้นางก็ให้ข้าเป็นเพียงสหายมาตลอดอย่างนั้นเหรอ เล่อเถา แม้เจ้าจะปฏิเสธข้า แต่อย่าคิดว่าข้าจะยอมปล่อยเจ้าไปนะ ข้าชอบเจ้า เอ๊ะ ตอนนั้น คำก็บอกว่าเจ้าไม่ชอบฝ่าบาท สองคำก็บอกว่าเขาไม่ใช่คนดี แต่กลับเพลิดเพลินอยู่กับความรักที่ฝ่าบาทมีให้กับเจ้า แถมยังเกี้ยวพาราสีและใกล้ชิดสนิทสนมกับเขาอีก ความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดและยุ่งเหยิง เรื่องของความรู้สึกนี้ช่างซับซ้อนเสียจริง แต่ทุกอย่างต้องเดินหน้าต่อไป ฮึ เก็บป้ายหยกไว้ดีๆ ตุนเสบียงไปด้วย และก็เสื้อผ้า ฮึบ เอ๊ะ ฮึ ช่างเถอะ ช่างฝีมือที่ทำปิ่นปักผมชิ้นนี้ก็ยังหาไม่พบ ทิ้งไว้ก่อนก็แล้วกันนะ อืม เอ๊ะ ใช้โอกาสในตอนเช้าตรู่ รีบหนีไปก่อนที่ฟ้าจะสว่างดีกว่า เอ๊ะ มองซ้ายมองขวา องค์หญิงจะแอบหนีออกไปต้องรีบไปรายงานฝ่าบาทแล้ว แย่ชะมัด อี้เหยียนนี่มันร้ายกาจจริงๆ ฮึ สั่งผู้คุมไม่ให้ข้าออกนอกวัง แม้จะมีป้ายคำสั่งพิเศษอยู่ในมือข้าก็ตามอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เล่อเถา อะไรกัน ใครน่ะ ทำไมเจ้าถึงมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะ คุณพระช่วย เจ้าทำให้ข้าหัวใจแทบวายแล้วนั้นเนี่ย ประโยคนั้นข้าควรจะถามเจ้ามากกว่าไหมล่ะ ฮึ ข้ามาออกกำลังกายรอบเช้าน่ะ แล้วเจ้าล่ะ ถ้างั้นเจ้าก็ออกกำลังกายรอบเช้าของเจ้าไปเถอะ ก็ทำเป็นว่าไม่เห็นข้าก็แล้วกันนะ เข้าใจ เจ้าจะหนีออกไปนอกวังอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ เจ้าเหยียบบ่าของข้าสิ ข้าจะส่งเจ้าขึ้นไปเอง มาสิ ลุกขึ้นมา คราวนี้ข้าไม่คิดจะแอบออกไปเที่ยวเล่นนอกวังแบบนั้นแล้วนะ ข้าตัดสินใจจริงๆว่าไปแล้วจะไม่กลับมาที่นี่อีก งั้นข้าก็จะหนีไปกับเจ้าด้วย เจ้าไม่กลับมา ข้าก็จะไม่กลับมาแล้วเหมือนกัน ช่างเป็นคู่ที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งราวกับคู่รักตั้งแต่วัยเยาว์เลยนะ เอ๊ะ ฮึ เล่อเถา เขาคือเหตุผลที่เจ้าจะจากข้าไปใช่หรือไม่ เอ๊ะ องค์หญิง ฝ่าบาททรงกลิ้วขึ้นสมองแล้ว ยังไม่รีบอธิบายอีกหรือเนี่ย เขาวิเคราะห์จากอะไรว่าข้าจะแอบหนีไปกับฉีเก๋อเนี่ย บ้าชะมัด เอ๊ะ เล่อเถาจะแอบหนีไป ทำไมข้าไม่รู้เลยล่ะ เข้าใจผิดก็ดีแล้ว จะได้เอามาใช้เป็นข้ออ้างในการออกไปจากวังสักที ไม่ว่าฝ่าบาทจะคิดอย่างไร แต่เล่อเถาเพียงอยากมีอิสระนะเพคะ ดี ดีมาก ถ้าอย่างนั้น เจ้าก็ไปจากข้าให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้ และก็ไม่ต้องกลับมาอีกตลอดไป เออ ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท มากับข้า พวกเราจะแอบไปทางอื่นกัน เฮ้ ฝ่าบาท องค์หญิง เอ่อ ฮึ นาง นางไปแล้วจริงๆเหรอ ฝ่าบาท เหตุใดท่านถึงเศร้านักพะยะค่ะ โถ่เอ้ย จวนราชเลขา ชีเก๋อ เจ้ารีบกลับไปเถอะ เจ้าเองก็ไม่ได้พบกับแม่ทัพสัวชั่วหลัวมานานแล้วใช่ไหมล่ะ ท่านจะต้องดีใจมากที่เจ้ากลับมาหา เอ๊ะ อ้า ท่านพ่อท่านแม่ พี่ใหญ่พี่รอง เถาเถากลับมาแล้ว เถาเถา พี่ใหญ่ ดีจังที่พวกท่านอยู่ที่นี่ เถาเถาจะไม่แยกจากพวกท่านพี่ไปไหนอีกแล้วล่ะ กลับมาก็ดีแล้วนะ ดูจากสภาพของเถาเถาแล้วน่าจะถูกกระทบทางความรู้สึกมา ฝ่าบาทจึงยอมให้นางออกมาจากวัง ช่วยเอาใจนางหน่อย อย่าเพิ่งพูดอะไรไม่เข้าหูล่ะ ได้เลยได้เลย ไว้ใจข้าเถอะ แง่แง่เถาเถา เจ้าได้รับความลำบากใจอะไรหรือเปล่า บอกพี่รองมา พี่รองจะช่วยไปแก้แค้นให้กับเจ้าเองนะ คนหลายใจที่รู้จักแต่ปฏิเสธคนอื่นแบบนั้นน่ะ พวกเราไม่เอาแล้ว คนหลายใจ ใครกัน ใช่แล้ว หม่อมฉันไม่เคยชอบฝ่าบาท พวกเราจบกันแค่นี้เถอะเพคะ ขอโทษนะวินเคอร์ เจ้าเป็นแค่สหายของข้ามาโดยตลอด และจะเป็นแบบนั้นต่อไปอีกด้วย เออ